ทำไมวัฒนธรรมจึงสำคัญกับการแปล วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปมันมีที่มาตอนนี้ด้วยนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องการแปลนะ topic ในวันนี้เราจะคุยกันก็คือเรื่องวัฒนธรรมกับการแปล ก่อนอื่นเราต้องมาเกริ่นก่อนนะครับว่าภาษาเนี่ยคือสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นมาเพื่อไว้พูดคุยกัน แล้วก็บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นไว้ให้คนรุ่นหลังได้อ่าน โดยภาษาที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยรวมถึงทั้งภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนเลยนะครับ แล้ววัฒนธรรมคืออะไร ถ้ายึดความหมายตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานในปีพ.ศ. 2525 แล้ว วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามแก่หมู่คณะ ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยความหมายหรือนิยามของคำว่าวัฒนธรรมยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไร อเล็ก อิงเคิลส์ นักสังคมศาสตร์ชาวอเมริกันได้ให้นิยามไว้ว่า วัฒนธรรมคือผลรวมอันยิ่งใหญ่ของวัตถุ ความคิด ความรู้ วิถีทางของการกระทำสิ่งต่างๆ การปฏิบัติที่เป็นนิสัย ค่านิยม และทัศนคติทั้งมวล ซึ่งคนรุ่นหนึ่งในสังคมถ่ายทอดต่อไปให้คนรุ่นชั่วอายุถัดไป ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็พอจะเริ่มเก็ตแล้วนะครับว่าทั้งภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ แต่ก็มีตัวอย่างที่แสดงออกมาให้เห็นครับว่าหลายชนเผ่าที่พูดภาษาเดียวกันกลับมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด จากตัวอย่างชนเผ่าอินเดียนแดงทางตอนเหนือของอเมริกาที่พูดภาษาเดียวกัน แต่เรากลับสามารถจำแนกเผ่าเหล่านี้ออกเป็น3เผ่าได้ตามวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เชื่อว่าวัฒนธรรมกับภาษามีความสัมพันธ์กันอยู่ ต่างกับนักทฤษฎีที่ลงความเห็นว่าภาษาเป็นวัฒนธรรมประเภทหนึ่ง หรือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม กรีนเบิร์กได้กล่าวว่าเราเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมได้ด้วยวิธีเดียวกัน นั่นคือการดูความเหมือนและความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ทุกภาษามี part of speech มีการแบ่งคำนาม คำกริยา และทุกสังคมต่างก็มองว่าครอบครัวเป็นหน่วยหลักในการขัดเกลาเด็กให้โตมาได้อย่างเหมาะสม จากลักษณะดังกล่าวนะครับจะเห็นว่าภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมีความเป็นสากลเหมือนกันทั่วโลก อีกสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าวัฒนธรรมมีผลหรือมีอิทธิพลต่อภาษา ก็คือทฤษฎีวอร์ฟ ซาเปียวอร์ฟ โดยสมมติฐานของทฤษฎีนี้ก็คือภาษานั้นมีอิทธิพลเหนือวัฒนธรรมและเหนือความนึกคิดของผู้คน หรือพูดง่ายๆก็คือลักษณะของภาษาจะบ่งบอกนิสัยเจ้าของภาษานั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยที่มีคำเรียกญาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลุงป้าน้าอา ก็เพราะว่าคนไทยนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องความอาวุโสของคนรู้จัก หรือในภาษาเอสกิโมที่มีคำถึง 50 คำที่ใช้เรียกหิมะได้แบบต่างๆ ด้วยความแตกต่างกันด้านภาษา วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมทำให้ภาษาภาษาหนึ่งไม่สามารถทำให้แต่ละภาษามีคำที่มีความหมายเหมือนกับทุกคำได้ มันจึงก่อให้เกิดปัญหาทางด้านการแปลขึ้น หากคำที่มีความหมายในภาษาหนึ่งแต่ไม่มีความหมายในอีกภาษาหนึ่งจะเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสุ่มไก่ในภาษาไทย ที่หมายถึงไม้ไผ่ที่นำมาสานเป็นเหมือนที่ครอบไก่ไว้ให้ไก่อยู่ในบริเวณข้างใน แต่ในต่างประเทศอาจจะไม่ได้มีของชิ้นนี้ไว้ใช้นะฮะเขาถึงไม่มีการบัญญัติคำนี้ไว้ใช้กัน ตรงจุดนี้จะก่อให้เกิดปัญหาของการแปลขึ้นว่าเราควรจะแปลคำว่าสุ่มไก่เนี่ยออกมายังไง คำตอบก็คือการเลือกใช้คำเพื่อชดเชยความหมายที่หายไป โดยการชดเชยทางด้านความหมายของคำเนี่ยมีหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายคำเพิ่มเติมหรือว่าการเพิ่มคำลงไปให้คนอ่านเนี่ยสามารถเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้จึงขอสรุปครับว่าวัฒนธรรมมีอิทธิพลต่อทั้งภาษาและการแปล จากหลักฐานที่กล่าวมาทั้งหมดแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าภาษาแต่ละภาษามีลักษณะที่แตกต่างกัน การที่ภาษาใด วัฒนธรรมใด ประเทศใด มีลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน มันก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษาถึงความหลากหลายในสังคมและประวัติศาสตร์ การที่ประเทศหนึ่งมีคำหนึ่งแต่อีกประเทศหนึ่งไม่มีคำหนึ่งไม่ได้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าประเทศไหนอยู่เหนือกว่าประเทศไหน เพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือสิ่งที่คนคิดค้นขึ้นมานั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของวัฒนธรรมกับการแปลครับ หากเพื่อนๆฟังแล้วชอบหรือว่าถูกใจหรือมีคำติชมอะไรนะครับ รบกวน Comment ไว้ข้างล่างนะครับผมจะได้นำมาปรับปรุงต่อไปนะครับ โดยเรื่องวัฒนธรรมกับการแปลผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ